ัจจันเนี่ยมีโรคซึมเศร้าเยอะแล้วก็โกรคฟุ้งซ่านเยอะนะครับอขอท่านอาจารย์กุณาให้ทําที่ว่าในการแก้จิตฟุ้งซ่านแล้วก็จิตซึมเศร้าครับอืมคือสิ่งพวกเนี้ยพระศาสดาบ,บอกว่าสติมีประโยชน์ในที่ทั้งปวงนะถ้าจะใช้ตัวเดียวแก้คือสติและสติจะมีได้ด้วยการฝึกกาย,ยกตาสิหรืออานาปานสตินะก็สำเร็จประโยชน์หมด จิตหดหูพระศาสดาบอกอย่าไปทําสมาธิให้ใช้ธรรมวิจยะนะจิตฟุ้งซ่านอย่าไปใช้ธรรมวิจยะให้ทําสมาธิบอกวิธีแก้ในแต่ละแบบแต่ก็บอกวิธีแก้โดยอาศัยเครื่องมือเดียวคือสตนะิก็จะมาสรุปท้ายของพระสูตรนี้ว่าสติเนี่ยมีประโยชน์ในที่ทั้งปวงใช้ได้ทั้งจิตฟุ้งซ่านและจิตหดหูนั้นะเราก็ฝึกสติสติจะฝึกได้ สมาธิภาวนาที่เป็นไปเพื่อสติสัมปชัญญะเห็นเวทนาสัญญาวิตกเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปโยมก็มาจับสมาธิภาวนาตัวที่สามในสี่ประเภทสมาธิภาวนาที่เป็นไปเพื่ออยู่เป็นสุขในปัจจุบันใช่ไหมเป็นเพื่อไปเพื่อยานทัศนะเป็นไปเพื่อสติสัมปชัญญะเป็นไปเพื่อการสิ้นอสาาวะเนี่ยเราก็ฝึกสติตรงนี้ก่อนได้น เห็นเวทนาคือสุขทุกขเกิดขึ้นมาก็รีบวางรีบทิ้งอยู่กับลมเข้าไวนะ้เกิดสัญญาเกิดวิตกนะสัญญาน้อมนึกไปในนะอดีตรูปเสียงกินรสที่ล่วงไปแล้วรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณที่ล่วงไปแล้วดับไปแล้วแปรปรวนไปแล้วคิดไปน้อมไปก็รีบวางนะเกิดปรุงแต่งขึ้นมาในรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณที่ยังมาไม่ถึงเราก็ ทิ้งไปไม่สนใจก็เรียกว่าไม่คำนึงถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วไม่มุ่งหวังสิ่งที่ยังมาไม่ถึงแล้วก็ไม่งอนแง่นคอนแคลนในทามันเป็นปัจจุบันก็เรียกว่าเป็นผู้มีลาตรีหนึ่งเจริญเนี่ยมันจะมาเข้าเรื่องการภาวนาหมดเลยเราทำอย่างนี้ก็ได้นะ